สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมเป็นการอีกเช่นเคยในพ่อลูก คุยเรื่องขุนแผน15วันนี้เราจะมาคุยกันภาพรวมๆเรื่องมีเศียรโต เครื่องราง
ที่คนยังไม่ค่อยจะ
ใช่ที่คนนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจมันมีเศียรเล็ก
ไม่ค่อยเข้าใจนะ
ก็ จากผ่านงานประกวดมาเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อก็จะไปอีกพรุ่งนี้จะไปที่ไหนครับเนี่ย
อะไรห้าแยกอะไร ตรงเนี้ยลืมไปละ
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะพ่อจะไป
อะไรเขาเรียกห้าแยกเฉลิมพลมั้ง
อ๋อเตรียมไปแล้วล่ะ อันนั้นเตรียมไปแล้วไม่ได้ออกมานั้นคืออยู่อีกชุดหนึ่ง วันนี้ มีคน
นี่เนี่ย เขาจะไปลงพรุ่งนี้เขาโอนตังมาแล้วพรุ่งนี้เขาจะไปประกวดด้วย
อ๋อ
จะไปให้เขาที่งาน
แล้ว มีคนถามมาใน YouTube ถามมาว่า บรรจุมีไหมครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าบรรจุอะไรถ้าบรรจุกุนะมีถ้าบรรจุหัวใจบรรจุหัวใจก็จะเป็นรุ่นที่ไม่ทันเสเพิ่งจะสร้างเมื่อปีสัก50 กว่า54 55ประมาณนะ
57นะ
57นะประมาณนั้นนะ บรรจุหัวใจเนี่ยไม่ได้เก็บครับผมไม่ได้เก็บเลยเพราะว่าพระเขาทำมาเยอะ
เพราะเรารู้อ่ะ
เขาทำมาเกินเยอะเราก็เลยไม่ค่อยได้เก็บเพราะว่าเรารู้เราอยู่ระยองนะ เขาก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปซื้อใน Shopee Lazada ก็ได้
<laughs>
อันนั้นนะใช่เพราะมันเป็นพระใหม่จะเป็นพระของปู่ทิมไม่ทันเสก ไม่ทันเสกเขาจะขายใน Lazada เพราะ Shopee เพราะองค์ไม่กี่บาทอะผมเข้าไปดูมาแล้ว
ไปปั๊มไปก๊อปปี้ปั๊มใหม่ได้หมด
ใช่ผมก็เลยเข้ามาดูแล้วอ๋อนี่เป็นพระที่ไม่ทันเสก ผมเคยพูดแล้วว่าพระที่ไม่ทันเสกอ่ะเขาจะทำมาที่หลังก็จะให้หลวงปู่นะปลุกเสกแล้วหลวงปู่ป่วยก่อนอาพาธก่อนแล้วก็มรณะว่าพระชุดนั้นไม่ได้ปลุกเสกเลยและเยอะมาก เยอะมากตอนนั้นก็คือเหมือนกับ ขายไม่ออกอ่ะ แล้วตอนนี้15เขาดัง15เขาดังเขาก็จะเอาชุดอย่างเป็นเสมาน่ะที่ไม่ทันน่ะเขาก็จะออกแต่ทางบ้านค่ายน่ะเขาจะรู้เขาจะศึกษาว่า พระเนี่ยไม่ทันเสก เขาก็จะชี้ตำหนิเลยว่าอันนี้ไม่ทันเสกอันนี้ไม่ทันเสก พวกเนี้ยมันก็จะเลยเอามาลงขายจะปนกัน15ทุกคนต้องระวัง
เราถึงบอกว่าคุณศึกษาให้นานๆเยอะๆก่อนที่จะไปเช่าเนื้อหาที่เรามาบอกเนี่ยคือหนึ่งอยากให้ท่านได้ของแท้ไปใช้ ที่ท่านหลวงปู่นั่นคือหลักเพราะเราอะ
ใช่
ผมเคยเห็นมาบอกว่าคนนู้นคนนี้มีอย่างเดียวเขาโทรมาบอกผม ว่าพระมีพุทธคุณยังไงเจอยังไงประสบการณ์เขายังเขามาบอกผมเองเท่านั้นน่ะ เมื่อ2 วันนี้ก็มีมาเนี่ยแหละ ถ้าไปองค์ไม่ได้เมียรวยอยากตามมาเพื่อนจะชวนมาอีก
ครับ อันนั้นก็เอาตะกรุดทองคำข้างหน้าแล้วก็สาริกาอยู่ข้างหลังไปอันนั้นเขาบอกว่า เมียได้เมียรวยก็เลยจะเขาเลยมามั่งอะไรเงี้ย
แต่ตรงนั้นน่ะหนึ่ง ท่านต้องมีสัจธรรมอยู่ในตัวด้วย
ใช่
นั่นหลวงปู่ท่านถึงจะตรงนั้นเพราะหนึ่งท่านเมตตา แคล้วคลาดมหานิยม ค้าขายนี่คือพระหลวงปู่อยู่ตรงนั้น
เขาก็มาคุยให้ฟังว่า เขาเห็นคนอื่นเขาบอกว่าเป็นทองคำแต่ผมมองเขามองดูว่าเป็นเหมือนกับทองฝาบาทผมก็เลยบอกว่าใช่ ตอนนี้มันมีทองฝาบาท กับทองคำแต่เรามองออกง่ายๆทองฝาบาทถ้าเป็นตะกรุดมันจะแข็งครับผมจะแข็งถ้าเป็นทองคำมันนิ่มกดยังไงมันก็นิ่มเราจะเห็นนี่รอยบุ๋มของเขาอันนั้นก็คือเราตีเป็นทองคำ แข็งก็เหมือนกันแต่แน่เลย มันจะมีอย่างเงี้ยครับที่เป็นแผ่นทองอยู่ข้างหลังหรือไม่ก็บุทอง เจอส่วนมากเขาจะเป็นเปียกทองเปียกทองหรือไม่ก็เขาเรียกทองฝาบาท
ของขวาบ่ะ
ถ้าเป็นทองคำเนี่ยมันจะนิ่มเราสังเกตง่ายๆเขาบอกเฮ้ยมาเจอของลุงทำไมของลุงสุกเหลืองกันตังทองก็มันเป็นทอง 96% นะเนี่ยก็เรียกทองคำแท้ ก็ถามมีทองฝาบาทไหมบอกไม่มีที่บ้านไม่มีเพราะว่าไม่เคยเอาที่ทองฝาบาทมาถ้ามีก็ประมาณองค์สององค์ แต่อันนี้ทองจะเป็นอย่างนี้
แล้วอย่างบูทองเนี่ยท่านถ้าว่าเราไม่ใช่ท่านไปลงแปลทองคำมาทำเนี่ยมันตกมูลค่าเท่าไหร่แล้ว
ใช่อย่างเงี้ย
เนี่ยเขาเรียกบูทองเนี่ยทองคำ 96% เลย
ทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะเขาทั้งอกพี่คิดว่าตอนนี้ทองคำบาทละอะไหรกับ30,000นะตอนนี้ลงมาหน่อยหนึ่งบาท
30,000นะ
อ่ะ
หลักๆ
และทางทั้งหมดเนี่ยผมว่าไปเช็คเลเซอร์มานะยิงเลเซอร์นะไม่ใช่ว่าให้ร้านทองมายิงเลเซอร์เลยนะ
ต้องยิงเลเซอร์ครับ
เพราะมันถึงจะได้
ร้านทองเขาก็แค่รู้ว่าเป็นทอง
ใช่อันนี้ถึงจะได้
แต่เขาไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
96ขึ้นนะ95 96เลยอ่ะเป็นทองคำเหมือนที่เราแฝนอ่ะ
เพราะเราไปยิงเปอร์เซ็นต์ทองเนี่ย เราว่าเราเป็นคนแรกที่ของเลือกกันค่าย เรากล้าพูดได้เลย
เอาแล้วอย่างเงี้ย เห็นเขาบอกเศียรโตมีฝังทองมีฝังเป็นตะกรุดทองมี
นี่
เนี่ย
ยังไม่ได้เอามาเอามี
อันนี้
เนี่ยเอามาทีมรางเนี่ย
เศียรโตเนี่ยมีทุกเนื้อทุกสีทุกพิมพ์ถามว่าทำไมเศียรโต ก็ ทำงานใหญ่โต นี่ก็ถึงว่าทำงานใหญ่โต
อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเขาฝังทองคำเห็นไหมเนี่ย
อันนี้เศียรโตในฝังทองตะกรุดทองคำมาเนี่ย
แล้วนั่นดู เปรียบเสมือนรถอ่ะมันก็รถเบนซ์รถบีเอ็มมันก็จะแพงของธรรมชาติมันนะ
อันเนี้ย
มันสวยแล้วมีทองคำอีก
เห็นนะ
อย่างนี้ก็เปรียบเสมือนพวกฟอร์จูเนอร์ มันก็ต้องแพงธรรมชาติ
อันนี้ สมเด็จนะเขาเรียกสมเด็จเศียรเล็กอันนี้ก็เรียกสมเด็จเศียรโต นี้จะให้ดูทั้งกระบะเลย
แล้วบางคนไม่เข้าใจไม่อยู่ตรงนั้น
สวยสวยทั้งนั้น ประกวดได้เลย อันนี้จะให้ดูทีอันนี้เป็นเนื้อกายศาสตร์ กายศาสตร์ อันนี้กายศาสตร์อันนี้ไม่ใช่กายศาสตร์จะให้ดูสองสีเห็นไหมความผิด อันนี้เขาเรียกสมเด็จเศียรเล็กนะเมื่อกี้นี้เรียกสมเด็จเศียรโตนะ เนี่ย จะให้ดูเลยทั้งกระบะอ่ะ เนี่ย ทั้งกระบะเลย มี พุทธคุณน่ะของหลวงปู่อ่ะครอบจักรวาลหมด ไม่ว่าเหรียญไม่ว่าพระไม่ว่าอะไร มันซูมได้แค่12เอง ถ้าว่าเป็นกล้องอันนี้มันเป็น VO มันก็ซูมได้ประมาณนี้ครับเพราะว่า เราไม่ได้ซื้อกล้องขนาดนั้นมาแต่อันนี้มันอุปกรณ์ที่เราใช้อะมันก็ค่อนข้างจะ น้อยหน่อยแต่ว่าภาพก็โอเคหน่อยเสียงก็ใช้ได้ บางครั้งก็พี่ก็เข้าไปหยุดเสร็จแล้วพี่ก็ซูมมาดูอีกหน่อยนึงอาจจะเข้าไปได้อีกช็อตนึง มันจะได้อีกช็อตนึงเวลาเนี้ย เข้ามาที่ช่องของ YouTube ลุงสมศักดิ์15เขียนไปเลยลุงสมศักดิ์ขุนแผน15อันนี้จะเป็นจะลงเดี๋ยวจะลง EP 7เนี่ยอันนี้จะลงเป็นน่าจะเป็น EP 8ใช่ไหม อ๋ออันนี้จะเป็น EP 9โอ้ลูกสาวบอก EP 9เดี๋ยวจะลง EP 8ไป EP 7เสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วเดี๋ยวลง EP 7ดูได้ เอ๊ะ EP 7นี่เป็นตะกรุดทองคำใช่ใช่ใช่ ยังอะ
เจ็ดประกวดงานอะ
อ๋อ EP 7ประกวดงานแล้ว EP 8อะ EP 8อะ
พ่อมานั่งคุยเรื่องงาน
คุยเรื่องไหน
มานั่งเล่าเรื่องที่ไปงานไง
อ๋ออันนั้นรวมกันเลย อันนั้นเอามารวมกันเลย
อะไร
ไม่รวมกันได้นะมันเป็น EP 8อันนี้เป็น EP 9
อะไร
นะ
อะไร
เปล่าเรื่อง มัน EP ที่อะไหรแล้ว EP 9อันนี้จะลงเป็น EP 9 EP 9คุยกันเรื่องเศียรเล็กเศียรโต
เนี่ยแบบชุดพิเศษ
เพราะว่าคนเขาไม่ค่อยเคยเห็นนะเห็นไหมเนี่ยอย่างมาศิวลีเนี่ย
เนี่ยชุดพิเศษทั้งนั้นล่ะ
ศิวลีนี่โอ้โหนี่หนังช้างอันนี้หนังช้างนะหายากนะใครอยากจะมาดูมาหาคุณพ่อที่บ้านได้เลยอยู่ตลาดซอย3
ก็เรา ถึงกล้าบอกเนี่ยถ้าไปใครปรากฏเจอเลยเด็ดขาด เพราะอย่างที่อื่นไปเราขี้เกียจเราไป
บางทีเขาเข้ามาป่นใน YouTube ก็มีเหมือนกันพวก17อ่ะผมพอดีผมไม่ค่อยได้สนใจอะไร ผมก็จะลบออกอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย แล้วถามเขาอย่างเงี้ยเขี้ยวเสือเนี่ยมันจะไปหาที่ไหน ก็มันไม่มีทั้งตัวมันไม่มีมันก็พูดตรงไอ้พวกหนึ่งเซนอ่ะ
แนนมาดูดิ อันนี้เดี่ยวอันนี้สามอันเรียงกันข้างบนน่ะ อันนี้พระศิวลีนะ พระศิวลีนะ อันนี้เขี้ยวอ่ะเดี๋ยวลองว่าส่งให้ดูข้าง
เดี๋ยวให้ดูเขี้ยวเสือแท้ๆเลยนะครับ
นี่ข้างหน้าดูข้างหน้าเมื่อกี้ข้างหลังนะตะกรุดทองคำนะอันนี้ดูนะ
เดี๋ยวเราถึงบอกพวกนั้นไม่ต้องคุณไม่เข้ามาโจมตีไม่ต้องไปว่าเขาปล่อยเขาให้คุณหามาดีกว่าไอ้พวกหนึ่งเซนอ่ะนะ ให้มีมาแบบผมดีกว่า
พอดีเมื่อวานนี้พี่เขามาเขาก็บอกว่าเรื่องไอ้นั้นผมก็เลยเล่าประวัติว่าทำไมผมถึงมีความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็โอ้อ้าวจริงๆมันมีคนที่เขายังอยู่เขายังมีพี่คนที่อยู่ของปู่ก็เยอะเขาก็มีครับ ได้รับฟังอย่างเงี้ย
ที่นี่ก็ยังอยู่อีกสองสามคน
ใช่มาตั้งแต่เด็กเขาก็สอนผมมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
มันก็บอกกันต่อไป ไอ้ผมที่รู้เยอะก็ไปบ้านใครป้าด็อกเตอร์ผมถึงบอกให้ไปที่อาจารย์โก้กับด็อกเตอร์พิเศษ เยอะข้อมูลต่างคนต่างแลกมันก็มีเยอะแยะ
อันนี้เขี้ยว
เนี่ยให้ท่านไปหามาเขี้ยวเสือ เขี้ยวเสือแท้ๆนะของหลวงปู่ ท่านดูแล้วกันอ่ะ
สวยนะผมว่าสวยมากเลย
นี่เขี้ยวเสือแท้ๆนะตรงนี้จมในเนื้อตรงนี้มันจะเขามันจะแหลมขึ้นหน่อยแต่เขาจะปิดเขี้ยวเสือต้องตวงนะฮะ
อ๋ออันนี้อยู่ในเนื้อ
เออ
อันนี้จะอยู่อย่างงี้ อ๋อแต่อันนี้เขาบากออก
เขาปากปิดเนี่ย
อ๋อเขาทำเป็นปากมันปิดอ๋อผมก็
มันจะได้ดูสวยงามหน่อย เขี้ยวเสือมันจะกวง
นี่เขี้ยวหมูเนี่ย
แต่เขี้ยวหมูจะเหลี่ยม
เศียรโตนี่เขาเรียกเศียรโตเหมือนกันเศียรโตโบราณนี่เขี้ยวหมูเนี่ย
ใช่ไหมพวกนั้นไม่เคยเห็นมันก็บอกแกเห็นไหมตัวเองไม่มีแล้วก็อย่างนั้น
หายากแล้ว พี่ว่ามีเขี้ยวหมูตันอย่างเดียวอะ
<laughs>
แล้วเนี่ยเขี้ยวหมูตันมาอยู่ในหลวงปู่แหละ พี่ว่าขนาดไหนเนี่ย
มันต้องเอาแค่เนี้ยเขี้ยวขนาดเนี้ยเสือตัวขนาดไหนดีกว่า
อันนี้ใช่นะขนาดนี้โตข้างหัวเนี่ยขนาดนี้
เพราะสิ่งพวกนี้มันตรวจสอบได้มันของจริงของแท้ของแท้ของจริงอ่ะผมเชื่อได้มันอยู่องค์คงกระพัน แล้วถ้า เมื่อกี้เข้ามาอุ้ยทำไมอาจารย์ปล่อยองค์ไม่กี่พันเลยก็เนี่ยเพราะคุณคิดเอาราคาเป็นที่ตั้งคุณเจอของแท้ได้ขาด
ใช่ คุณพ่อเขาไม่ได้อะไรหรอกพี่
แล้วไม่ได้เน้นขาย
คือคุณมีปัจจัยน้อยคุณก็จะได้แต่คุณก็ต้องได้ของปู่ไปแฝง
เพราะเราอธิษฐานไว้ว่า พระแท้หลวงปู่ทิม15เราจะให้คนเอาไปใช้ให้ได้ เพราะคงไม่นานแล้วมันก็คงไม่ได้แล้ว
ใช่
เพราะมันต้องแพงแล้วของธรรมชาติ
อยากเป็นทองคำเนี่ยใครมาบอกเอามันก็ต้องสูงหน่อยมันเป็นทองคำถ้าเป็นทองแดงธรรมดามันก็จะ
เหมือนกันกับเหมือนรถกระบะก็รถตีประตู
ราคา ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้น
รถไอ้ฟอร์จูเนอร์BM เหมือนกันอ่ะ
เนี่ย ประหลัดขีกเนี่ยมันคุยกับพี่เมื่อวานเนี่ยพี่ที่เข้ามาเมื่อวานเนี่ย ผมจะบอกว่ามันมีกิ่งข้างในเนี่ย แล้วมันจะดูยังไงเนี่ยอัคระโอ้โหนี่จานเต็มไปหมดเลยนะ
เอาเข้าไปตรงไหน
เอาเข้าไปตรงไหนเนี่ยนั่งดูมาหลายเดือนแล้ว ถ้าใครมาบ้านนะมานั่งดูได้เลย ว่าเขาทำงานต้องอุดอย่างงู้นอย่างนี้พี่มาดูเอา ไม่มี งานไม้อย่างเงี้ยผมไม่ใช่ว่าผมไม่เป็นนะผม
ไม้ไม่มีแล้วฮะไม้นี่ไม่ได้แล้วไม้นี่
อันนี้พยายามยุดำขาไม่มีแล้ว งานไม้ที่เขาเจาะรูฝังกระปูนานๆมันก็ต้องยุบลงไปเองโดยธรรมชาติแล้วพี่มาดูว่าเขาใส่ยังไง อยู่ตรงหัวนะไม่ใช่อยู่ท้าย งงยังงงจกเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นตะกั่วนะ
ตะกั่ว
อันนี้เป็นตะกั่วนะจากโคสลาสายสิญจน์ เห็นไหมข้อแขนบางคนก็ชอบนะบางทีพื้นที่อย่างเงี้ย
คนถาม108อยู่หลายเที่ยวบอกไม่ได้มีของพวกนี้มันจะมีน้อย
อ้าวก็ถามว่าประคำอ่ะ แพงไหมก็ถามมาผมว่า
บางครั้งก็พอได้
มันมีอะไร
4,000 4,000
มีผงพายกับ
ผมไป
ผงพายอย่างเดียว
อย่าง
มี108ใช่ไหม
108 108 เมตร
มันก็ไม่แพงเท่าไหร่พอดีน้องก็ถามมาผมก็เลยลืมเพิ่งนึกได้
เจ๊ ให้เขาไม่ได้ดูงั้นก็ได้เอาในกล่องนั้นมาครับออก เดี๋ยวเราจะถามไลน์เข้าไป
เดี๋ยวดูแล้วเขียนทีเลย
มาขึ้นมาดูได้มาแอนจน ตายที่ไม่หา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เที่ยก็ดู
ทำธรรมชาติพอดีพี่เข้ามาอันนี้พี่เข้ามาบ่อยแล้ว
จน เบอร์โทรก็หาไม่เจอโทรถามยังไปไหนเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ให้ดูลูกอม แต่ให้ดูลูกอม
ไม่เป็นไร
ลูกอมเนี่ย มันมีหลายอย่างอย่างลูกอมเสร็จที่เขาเรียกอะไรอะลูกอมอย่างหลวงปู่เขา ป้าไอปั๊มเนี่ยเขาก็จะปั้นเป็นลูกอมแต่จะมีหลวงปู่ลูกอมอย่างเงี้ยไอ้ที่มีเลข3มีตะกรุดอันนั้นก็หลวงปู่เขาให้ทำเลยตำริให้ดำริทำเลยมันมีอยู่ในใบ มีโค้ดเลข3หลวงปู่จะให้ตอกไอ้อย่างนั้นนะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะ บางคนถามผมมาว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงนะลูกเล็กลูกใหญ่มันก็แตกต่างกันเยอะ อันนี้ก็เห็นไหม สวยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตหาไม่เจอแม่เหล็ก
ดอกบัวแบบไหน
ฮะ
ทองดอกบัว กิ่งทองดอกบัวอ่ะ อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้กิ่งทองดอกบวบเดี๋ยว
ข้างในมีเดี๋ยวอยู่ข้างอันนี้ที่ได้อันนี้ที่ได้ที่หนึ่งเพราะอะไรไหมพี่เอาสอดให้ลูกสาวส่งให้ดู
นี่ยังมี ทองดอกบวบอ๋ออยู่นี่นี่ไป
มีคนถามมาจากฮ่องกงคุณพ่อบอกว่าเอาเฮ้ยฮ่องกงบอกไปเลยเดี๋ยวบอกเนี่ยก็ถามมาเท่าไหร่พ่อบอกว่า 4,500 บอกเฮ้ยทำไมถูกจังอ่ะ
ฮะ
คุณพ่อบอกว่าอ๋อ เขาจะได้มีรางวัลไป ติดไปแฝนนี่ลูกอมได้ที่หนึ่งอันนี้กายศาสตร์สวยมากแล้วมันกลมเข้าใจไหมกายศาสตร์หากลมยากมาก
เนี่ยมันใน ดู
แล้วนี่มันกลม
เขาเขียนด้วยบอกไว้
ก็เลยได้ที่หนึ่งมาเวลาเอาไปประกวดที่อันนี้กวดบ้านค่ายนะ คนประกวดเป็นร้อยลูก
จ้านี่มาดู
และนี่ได้ที่หนึ่ง 1 2 3นี่สุดยอดแล้วอันนี้คือเนื้อกายศาสตร์
ไปดูสีเงี้ยดูนี่มีเปียกทองก็ทองหลบหมด
เพราะอะไรไหม เพราะว่า
มันมีเขียนไว้
กายศาสตร์หากลมยากก็ถึงได้ที่หนึ่ง คุณพ่อบอกไอ้ฮ่องกงบอกว่าอ๋อประมาณผมพ่อบอกเอา 4,000 พอมีใบให้ด้วย ผมก็เลยถามว่าทำไมถูกจังไอ้ 4,500 คุณพ่อบอก 4,500 ไม่รวมค่าส่งนะเพราะฮ่องกงส่งแพงส่ง 500-600 หนึ่ง เขาอยากได้เขาบอกว่าก็อยากได้ที่เป็นรางวัลเขาก็ถามมาอีกแต่เขารอเงินออก เดี๋ยวผมมาหาแป๊บหนึ่งเขาถามมา น่าจะเป็นตะกรุดรางวัลที่หนึ่งตะกรุดทองคำ108 ดอกคุณพ่อก็บอกว่า 15,000 มีรางวัลที่หนึ่งกันนะพ่อเอาเขาบอกเอาแค่นี้ก็พอแล้วเขาจะได้เอาไปแฝงนะเขาอยู่ฮ่องกงนะก็ถามมาแบบนี้ พอดีเนี่ยชุดเศียรโตชุดเนี่ยที่มีฝังกระดูกอ่ะ เขาเรียก ไม่ใช่กระดูกเลย เขี้ยวหมูเขี้ยวหมู
เจอนี่อีกเม็ด
เขี้ยวหมู
เจอได้ที่หนึ่งมาหมดเลยมา ของเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดูท่านดูแล้วกัน
เนี่ย มันกลม ที่พ่อได้ที่หนึ่งเพราะอะไรว่ามันกลมดีแล้วหายากที่กลมอย่างเงี้ยประกวดเลยที่หนึ่งผมจะเก็บไว้ไงแล้วกลมดิ่งเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปประกวดเดี๋ยวดูแล้วกันนะ
ถาม
พระเรา
เท่าไหร่
ของจริง
เอาก็ 4,500 พอโอ้โหที่หนึ่งนี่เอา 4,500 แต่ไม่รวมค่าส่งมันอยู่ฮ่องกง
ถ้าเราบอกแล้วว่าเราไม่ได้เน้นขาย เราเน้นอยากรู้เนี่ยของแท้จริงแค่ไหนเมื่อกี้ เอ้าลุกปล่อยไป 3,000 ฝาเลยเสมาก็นี่อ่ะคุณคิดได้ยังไงอ่ะ เพราะเราเนี่ยเพื่อเผยแพร่หลวงปู่เราบอกหลวงปู่ไว้ เราถึงบอกคงน่าจะสิ้นปีเนี่ยราคาคงไม่เหลืออยู่ตรงนี้แล้วผมบอกได้เลย
ชุดนี้ก็เหลือน้อยแล้ว นี่โอ้โหนี่เพิ่งจะเห็นนะเนี่ยฝังพายคู่ไอ้ฝังพายคู่เลย
พวกนี้มันจะไม่อยู่แล้วมันจะต้องเลิก
สีแดงเลยพายคู่หายากนะที่ฝังที่ฝังในเศียรโต
พวกฝังแบบนี้จะหายากมาก
หายาก หายากหายาก
นี่นะให้ดูเนี่ยพิเศษเนี่ยบ้านค่ายแล้วใครอยากจะพบเจอมาเจอได้เลยเนี่ยชุดพิเศษวันนี้ชุดพิเศษมาลงโชว์อีกเดียว
อ่ะ เดี๋ยว อันนี้เป็น
ก้นทองคำทั้งหมด
อันนี้ก็ต้องทำทั้งหมดอันนี้ก็เรียกเป็น เล่นแร่แปรธาตุ
แร่แปรธาตุ เดี๋ยวพอดีมีแขกมาครับหายไม่นานเดี๋ยวไปดูเขาแป๊บนะครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะลงอะไรให้ดู
อะไร อ๋อทองระฆังมันคล้ายๆทองหลบบวมนะ ไม่ใช่มันไม่ใช่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวต้องดู
อ่ะ เอาไม่เป็นไร
ในเนี่ยชุดเนี่ย
ป้ามาแป๊บนึง
เปลี่ยนทองหมด
เดี๋ยวให้ดูเป็นชุดๆไป วันนี้ตามสบายวันนี้ตามสบายถ่ายแบบเพราะว่าที่บ้านติดถนน ตลาดซอย13ไม่ได้ขายพระนะครับร้านไม่ใช่ร้านขายพระนะร้านพี่ชายก็ถ่ายเอกสาร
มันเหลือองค์สององค์มาอยู่ไหน
พี่ชายถ่ายเอกสารพี่ชายก็ปริ้นงานส่วนผมก็ขายลูกชิ้น
เนี่ย
ผมก็ขายลูกชิ้นแล้ว
เดี๋ยว
ทำหูแม่ขายหวยด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อาชีพขายพระ แต่คุณพ่อพระเยอะก็ลงมาให้ทุกคนได้เห็นและได้ศึกษากัน
เพราะเนี่ย เราเป็นคนแรกๆนะที่เปิดเผย15รองจากด็อกเตอร์เพราะผมไปรู้จากด็อกเตอร์มาเอ้าใช่เนี่ย นั่นนะแล้วผมจะทำไงที่ผมจะให้ชาวบ้านรู้ว่าพระ15พระแท้ยังไง ก็ตามไปประกวดมากมายคนก็ยังรู้ไม่พอ พอดีไอ้สตองเกอร์มันเห็นเราแขวนมันก็อยากจะได้เมื่อไปแขวนแล้วพอเจอประสบการณ์แล้วมันก็เลยทำยูทูบไปนั่นนะต่างกับบัตรนั้นจนบัตรนี้พอดีมันติดโควิดด้วย
อันนั้นมาเลย ตอนนี้
มันก็เลยไปดังไปตรงนั้นเลย
ผมก็เลยมาทำเองด็อกเกอร์ก็เลยไปทำงานก็ทำงานแบบว่าไม่มีเวลามาทำเลยปีนึงอยู่ด้วยหนเดียว
มันนานเนี่ย
นานจัดคุณพ่อไปเลยก็ถ้าทำเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็ไปซื้อโทรศัพท์ให้ ปู่ก็ไปซื้อหลานเขา เนี่ยซัมซุงนี่20,000 ฝ่านะซื้อมาเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วก็มาทำ YouTube เนี่ย
เราอยากจะให้คนรู้จักนะ
EP 6อ่ะที่ทำเป็นตะกรุดทองคำนะโหคนดูเป็นหมื่นแล้วนะคนดูเป็นหมื่นแล้วเขาบอกเขาชอบใจมากเลยที่เขาเข้าใจ เพราะว่าพวกนั้นมันตีเก๊ แต่อันเนี้ยมันไม่เห็นไหมมันไม่เก๊ แล้วให้ดูอ่ะอันนี้มันจริงก็เลยชอบใจมากเลยวันนี้ก็เอามาให้ดู
เนี่ยเดี๋ยวก็มีคนมาเนี่ยอัยการก็มาอยู่น่าจะใช่คนเนี้ยอัยการมาหาวันเนี้ย
ใครดูว่า กด ดู กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมช่องลุงสมศักดิ์คนแผ่15
วันนี้สงสัยจะต้อง
วันนี้มีแขกมาเยอะ
เดี๋ยวเรามีแขกมาเยอะมาอีก
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันคราวหน้า พ่อป้าสวัสดีครับ
เอาไปครับเดี๋ยวให้หลานถ่ายให้